หมายคุ้มครองประมุขจริงๆแต่แก้เนี่ยแก้เพื่อให้เอามากลั่นแกล้งกันทางการเมืองเด็กไปทำโพลเรื่องงบประมาณสถาบันเป็นเรื่องรัฐบาลไม่ใช่เรื่องสถาบันเด็กติดคุก
เขาไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอกครับเขาไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอก
มันไม่ถูกต้อง อ้าวพี่ลองถามคนที่นี่
เด็กติดเต็มเลย
พี่ลองถามคนที่นี่กลั่นแกล้งหรือเปล่า
เด็กติดเต็มเลยคุณรู้จริงไหม
กลั่นแกล้งหรือเปล่า
ไปด่าเขาหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ากลั่นแกล้งทำไม่ได้ถ้าเกิดเป็นการลบหลู่จริงยังมีกฎหมายที่คุ้มครองประมุขอยู่พี่โอเคไหมแบบนี้ โอเคไหมโอเคไหม
คือยังไงผมก็ไม่โอเค
ไม่โอเคแล้วคุยจบมาเจอกัน
ถ้าไม่โอเคก็
คุยไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้สถาบันพระมหากษัตริย์นะอยู่มานานแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ก็คุยไปไม่เป็นไร
อยู่มานานแล้ว อยู่ก่อนพวกคุณจะเกิดด้วยซ้ำไป ผมถามว่าพวกคุณทำความดีความงามเท่าพระมหากษัตริย์ไหม
พี่มา
มีไหม
ไหนพูดสิทำอะไรบ้าง
อ้าวอาทิตย์จะเดินมาทุกวันเนี่ยอยู่มาทุกวันเนี่ย
พี่พูดมีอะไรบ้าง
เอามีอะไรมีประเทศไทยอยู่ทุกวันเนี่ยอะไร
แล้วประเทศไทยอยู่มาทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทหารที่ไปล้มตายไหม
เอ้าการสู้รบมันก็มีการล้มตายทั้งนั้นแหละ
ทหารที่ไปล้มตายเป็นไพร่หรือเป็นเจ้า
มันก็มีทั้งไพร่มีทั้งเจ้านั่นแหละ
แล้วเจ้าตายไหมแล้วไพร่ตายกี่คน
แล้วสมเด็จพระนเรศวรที่จะตายไหมล่ะ
แล้วทหารราบที่ตายไปไพร่ที่ตายไปตายกี่คน
พระองค์ดำตายไหม พระเจ้าตากสินตายไหม
พระองค์ดำตายเพราะ
พระเจ้าภูมิพลตายไหม
พระองค์ดำตายไม่ได้ ป่วยตายไม่เกี่ยวกันทุกคนก็ต้องตายหมดแหละ
นั่นแหละต้องตายนั่นแหละแต่ท่านทำดีมาแต่ สมัยโบราณแล้วและพวกคุณน่ะเกิดเมื่อวันซืนนี่ทำไมถึงมาคิด
เอานะ พูดนะ
ล้มล้างสถาบัน
ประเทศนี้มีชาติอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าไพร่ที่ล้มตายเพื่อปกป้องประเทศตายกันไปกี่ร้อยกี่พันคนเป็นไพร่ทั้งนั้น
อันนั้นอเมริกามีไพ่ไหมถามดิมันเคยมันมีทาสไหมอเมริกามีทาสไหมประเทศไทยมันก็มีประเทศไทยก็มีทาส
อเมริกาก็มีไพร่ไง อเมริกามีไพร่ไง แล้วก็ไม่มีกษัตริย์ไงก็อยู่ได้ไง
เอ้าแล้วทำไมแล้วมีกษัตริย์ไปนับหัวใคร
ก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่พี่แล้วแก้112มันทำให้ไม่มีกษัตริย์ตรงไหน
มันหมิ่นไงมันหมิ่นไง มันไปหมิ่นกันไง เฮ้ยไอ้ทุกวันเนี่ยที่ด่ากันนี่น่ะ
เขาไม่ได้ยกเลิกนะเขาแก้112 กฎหมายยังมี
เฮ้ย ถ้ามีคนอื่นเขาไปด่าครอบครัวพวกคุณเนี่ย
ก็มีกฎหมายหมิ่นประมาทไง
เฮ้ย นั่นไงมันก็เหมือนกันนะ
แล้วกฎหมาย112เนี่ยก็บอกแล้วไงว่าไม่เลิกแก้ยังมีอยู่แต่เอามากลั่นแกล้งเอาเด็กเข้าคุกเขาไปด่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เข้าใจไหม
เฮ้ย ไม่ แล้วไอ้ด่ารัฐบาลนั้นมึงด่าไปเลย
มันด่าไปเลยอะไรเด็กเข้าคุกอยู่เนี่ยเด็กเข้าคุกอยู่
ด่าไปเลย
เด็กเข้าคุกอยู่เพราะว่าไปด่ารัฐบาล
เอาแล้วที่ไปเผาเอาไปเผาน่ะ
นั่นมันคนละคดีแล้วพี่ อันนั้นคนละคดี
ไอ้ที่ไปเดินไปเผากันตาเซนั่นน่ะ
ค ดีเผานั่นน่ะเขาเป็นข้อหาเผาทรัพย์ไม่ใช่
ไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์ มีไหม
112มั่ว
ไม่มั่วหรอกไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่วไม่มีมั่ว
เช็คข่าวด้วย คดีเผาเป็นคดีเผาทรัพย์ไม่ใช่คดี112
ไปดูข่าวท็อปนิวนะ
จรลี